สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพาพามาพบกับแม่ครัวสุดสวยนะคะ สวัสดีค่ะอืมวันนี้เราจะมีเมนูที่เราจะพากันมาดูนะคะ วันนี้เมนูอะไรเอ่ยอันนี้ก็จะเป็นเมนูพื้นพื้นบ้านคือผัดเนื้อนะคะ ส่วนนี้แกงมะมัสมั่นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ส่วนนี้เป็นต้มยำกุ้งค่ะ ต้มยำกุ้งที่อกหักแล้วอกหักอีก ร้านเราก็จะเป็นร้านเอ่อเล็กๆนะคะ ไม่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กมากนะคะ ส่วนรายการอาหารก็จะมีวางไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคน ใหญ่ก็คือแม่ครัวคนเดียวนะคะ ร้านจะมีสีสันค่ะสวยงามนะคะ ร้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะทุกคน ส่วนที่เห็นนี้ก็จะเป็นร้านของเราจะมีความสุภาพที่สวยงามนะคะ คือปราศจากสะอาดปลอดภัยค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเจ้านายของเรานะคะค่ะ ซึ่งเจ้านายจะเป็นคนไทยนะคะ เราเรายินดีนะคะที่ภูมิใจมากที่มาทานอาหารนี้ค่ะ อาหารอร่อยถูกปากและเจ้านายก็หล่อด้วยค่ะ
หล่อใจดี
หล่อค่ะ ใจดีด้วยนะคะ
เปย์เปย์
สายเปย์
สายเปย์
สายเปย์มากนะคะ
โรงแรมโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่โรงแรมคอนโด
คอนโดนะคะ
รถ
เรามีจะมีอาหารประเภทไหนบ้างคะพี่ขวัญเราจะมีอาหารประเภทไหนบ้าง จะเป็นอาหารเอ่อ
ร้านเราจะเป็นแบบโอ้ยโทษโทษโทษมึงก็เดินไม่ดู
คอนเสิร์ต
มึงก็เดินไม่ดู นี่เขากำลังถ่ายทำอยู่เลยอุ้ยกู
ถ่ายทำถ่ายทำ
ร้านเราจะเป็นแบบว่า เอ่อคอนเซ็ปต์ของเราคือจะจะไม่เหมือนใคร
อืม
คืออาหารเราจะตามใจแม่ครัว
โอ้โหตามใจแม่ครัวนะคะ
ใครมา
ตามใจคนเสิร์ฟด้วย
คือไม่สามารถไปเลือกกินได้ คือแม่ครัวทำอะไรให้กินก็ต้องกิน
ใช่นะคะ
ใช่
อืม
ถ้าเกิดไม่กินก็ต้องออกไปหากินที่อื่น
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ครับ ก็จะประมาณนี้
อ่าโอเค
แต่มันก็มานะ
อือฮึ
มันไม่รู้
หนึ่งคนแพ้หอยเด้อเจ้
ร้านนี้
ถ้าถ้าให้สังเกตฝรั่งมันจะชอบอะไรที่แบบแปลก
แต่หอยนางรมไอซอสหอยนางรมเรากินได้นะ
ปก
ๆยิ่ง
ปกติร้านเราจะเต็มทุกวันไหมคะ
ก็แล้วแต่ครับ เอาเอาแน่มานอนไม่ได้
เต็มทุกวันไหม
มันก็แล้วแต่
อืม
มันก็วีแคนก็จะเต็ม
แต่ที่ดูนะพี่นกเต็มทุกวันเลยนะ <laughs> ร้านเต็มทุกวันใช่ไหมพี่นก
เต็มทุกวันค่ะ มาแบบไม่
ก็มันมีอยู่
โอ้
ได้นัดหมาย
ห้าหกโต๊ะมันก็ต้องเต็มเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่โต๊ะมันไม่เยอะไงมันก็ต้อง
ของเขาอร่อย
ค่ะ
เต็ม
มาอาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ
อ๋อร้านเราชื่อพี่ขวัญค่ะ พี่ขวัญ
อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะของเราอร่อย
ร้านอยู่ที่ Kleine Oorde นะคะ อยู่ที่ Oostplein Rotterdam เลยค่ะ อืม โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับคลิปต่อไปนะคะ เราจะมีมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ.